สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เจอกันกับตามเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ลงให้ สอง อี พี นะ ก็คือ อี พี ที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด ของงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อที่ได้ขึ้นไว้นะคะ เรียงตามรายชื่อเลยนะคะ แนวทางมีทั้งหมด ยี่สิบ แนวทางนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่าให้กรอคลิปไปนะคะจนจะเราจะเจอแนวที่เราชอบนั่นเองนะคะมาเริ่มกันเลยนะ เริ่มที่แนวทางของท่านนี้เลยนะคะ แนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารเนาะ ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้น แนวทางเจ้านี้นะคะ เข้าที่แนวทางล่างนะคะ ได้สองห้า สองตัวล่างเข้าตัวกลับนะ ซึ่งเป็นตัวเน้นนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ แนวทางบนให้มาคือ เก้าสองสี่ และอย่าลืมตัดนะ เป็น สองสี่สองเก้า และ เก้าสี่ นะคะ ส่วนแนวทางล่างให้มาคือ ห้าสาม เน้นๆนะ ห้าสาม เน้นๆนะคะ แล้วก็ตัวรองให้มาคือ ห้าเจ็ด กับ สามเก้า นะคะ ดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมในทางของ อาจารย์อุดมธัญญาหารนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยแอดหมาน้อยคอยรักนะสำหรับผู้ที่เรียนนั้นไม่เข้าใช่ไหมคะหลุดไปใช่ไหมในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันอยู่สี่ฉบับเหมือนเดิมนะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชุดสามตัวบนนะคะ ให้มาตามนี้ก็จะมี สี่สองหก สี่สองเจ็ด สี่สามหก และ สี่สามเจ็ด ต่อมาฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางชุดสรุปบนสองตัวนะคะเน้นๆที่สองหกแล้วก็สามหกรองสองเจ็ดและสามเจ็ดนะคะอืมแล้วก็แนวทางฉบับที่สามที่สี่เนี่ยฝั่งซ้ายมือเป็นฉบับที่สามซึ่งงวดนี้ให้แนวทางสรุปล่างเน้นๆที่ เก้าสอง และ ศูนย์สอง รอง เก้าสาม และ ศูนย์สาม ส่วนแนวทางฉบับที่สี่ปิดท้ายเลยก็จะเป็น ชุดเน้นๆหนักๆแข็งๆล่างให้มาคือ เก้าสอง นะอ่าใครชอบใครรอก็จัดไปสไลด์แอดมานะคะรักนะคะ เจ้านี้ให้ซื้อกันนะคะ ล่างบนก็ว่ากันไปนะคะ ตามที่แอดได้ เคยนำเสนอเนาะเจ้านี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของหวยเงินเทวดาเนาะสำหรับหวยเงินเทวดางวดที่แล้วนั้นเข้าไหมแอดดูแป๊บนึงนะ เข้าเฉพาะแนวทางที่เป็นเลขเลขวิ่งล่างห้านะคะใช่ไหมเพราะว่าล่างออกห้าสองใช่ไหมอ่าในงวดนี้นะคะให้มานะแนวทางให้วิ่งบนที่ ห้านะ ชุดเด่นให้มาคือ เจ็ดห้าสาม ห้าสาม เจ็ดห้า แล้วก็ สามเจ็ด นะคะรอง ศูนย์เก้าสาม สามห้าสาม เจ็ดหนึ่งสาม แล้วก็ แปดหนึ่งสาม ส่วนแนวทางล่างให้วิ่งที่สามนะคะแล้วก็เด่นเด่นให้มาคือ สามหนึ่ง สามศูนย์ และก็ สามเก้า นะคะ ให้กันด้วยนะคะกันบนล่างนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ ห้าห้า นะคะแล้วก็ให้ข้างบนมาคือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ นะใครไม่ชอบก็อ่า ไม่ชอบที่วินให้เนี่ยก็วินเอาเองเลยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยแอดมิสเตอร์บอลนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางล่างหรือพิกัดล่างเนาะสำหรับชุดเต็มบนล่างยังไม่เห็นมานะคะ เอาชุดล่างไปก่อนนะคะสำหรับผู้ที่แล้วต้องบอกว่าเข้าแนวทางที่เป็นเลขวิ่งห้านะคะ แต่ว่าตัวเจาะนั้นไม่เข้านะคะ เพราะออกห้าสองใช่ไหมอืมเสียดายเนาะห้าหนึ่งหนึ่งห้าแต่ว่าเป็นตัวเลขที่สวยนะคะสำหรับในงวดนี้เนี่ยให้ พิกัดล่างวิ่งที่ศูนย์รองหกนะคะ และสองตัวมาคือ หกศูนย์และศูนย์หกนั่นเอง ตัวเจาะตัวเน้นจะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันเนาะใครที่รอชุดที่เป็นชุดเต็มยังไม่ได้มานะคะได้มาอย่างไรก็จะลงให้เนาะเพราะว่างวดที่แล้วเข้าบนล่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ อ่าแอนสตังอันนี้เป็นเลขต้องติดนะเป็นเลขเด็ดนั่นแหละนะคะซึ่งอ่าเป็นเลขเด่นที่มีสามตัวสามารถมาได้บนล่างนะคะงวดที่แล้วเข้าไหมนี่อุ้ยไปไปแล้ว <laughs> อืมงวดที่แล้วนะคะเข้าที่ตัวนี้เลยนะคะ นี่ เลขสองนะคะ ใช่ไหมสองนะคะเข้าที่อ่าหลักหน่วยล่างนะคะสำหรับในครั้งนี้ให้มานะคะเลขต้องติดของแอดสตังนะคะ ศูนย์หนึ่งสองนะศูนย์หนึ่งสองนะคะอืมใครนะคะที่เราฉบับนี้แอดลงให้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอ่าเลขกำลังวันแอดหนุ่มขอนแก่นนี่เห็นไหมอ่ารีบกันจังเลยนะคะเมื่อกี้มาเลย <laughs> เมื่อกี้สไลด์มาเนาะ เมื่อที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเข้าที่เลขห้าแล้วก็เลขเก้าใช่ไหมคะอืมโดยที่ อ่าห้านั้นนะคะเข้าที่หลักหน่วยบนแล้วก็เข้าที่หลัก สิบล่างและได้เลขเก้าหลักสิบบนใช่ไหมคะในงวดนี้นะคะให้มาคือห้าเจ็ดเก้านะห้าเจ็ดเก้าอันนี้เป็นสูตรเก่านะห้าเจ็ดเก้านะคะอ่าสำหรับสูตรใหม่ยังไม่ได้มาเพิ่มเติมอย่างไรก็จะลงให้นะคะอืม เอาไปดูเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขกำลังวันพุธงวดนี้ตรงกับวันพุธใช่ไหมคะที่ออกสลาก ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของ แอดกลมเกตเนื้อติดนะเจ้านี้แอดได้มาน่าจะน่าจะประมาณหกฉบับในเท่าที่อาจจำได้นะคะ ฉบับแรกนะเพิ่มเติมมาเนี่ย เป็นแนวทางเลขวิ่งบนงวดนี้ให้วิ่งบนที่หกกับสี่โดยวิ่งบนหกนั้นนะคะให้เน้นที่หนึ่ง หก เจ็ด หก สอง หกและศูนย์ หกเราเวิร์นหก หกด้วยนะคะแล้วก็วิ่งบนสี่นั้นให้เน้นที่ เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่แล้วก็รางวัลสี่ สี่ด้วยนะคะต่อมาค่ะฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางที่ชื่อว่าเลขวิ่งล่างนะคะในงวดนี้ให้วิ่งล่างที่ห้ากับแปดโดยวิ่งล่างห้านั้นนะคะก็ให้เน้นที่ ห้า สาม ห้า แปด ห้า สี่ ห้า เก้าแล้วก็รองบนห้า ห้าเนาะแล้วก็แนวทางวิ่งล่างแปดนั้นให้เน้นที่ สาม แปด สี่ แปด หก แปดแล้วก็ห้า แปดรองบนแปด แปดด้วยนะคะสำหรับทางเลขวิ่งของแอดกลมเกตเนติก็ลงเรียบร้อยสองฉบับนะคะต่อไปค่ะแนวทางฉบับที่ สามนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทางเลขเด่นสิบหน่วยบนให้มาคือสอง สี่ แปดอันนี้เด่นบนแบบสามตัวนะคะอืมต่อมาค่ะฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นแนวทาง ที่ชื่อว่าชุดสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะแคปหน้าจอไปนะแคปหน้าจอไปเลยนะอันนี้คือฉบับที่สี่ใช่ไหมอืมแคปไปนะคะท่านที่ชอบชุดสามตัวก็ลองดูว่าจะเข้าหรือเปล่า ต่อมาค่ะฉบับที่ห้าที่หกนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยฉบับที่ห้าเนาะเป็นแนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้มาคือแปด เก้า สี่ เก้า สี่ แปด เก้าแล้วก็แปด สี่เนาะแล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นฉบับที่บอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้นะคะห้า สี่กับห้า แปดนะคะใครชอบก็จัดไปนะแอดกลมเกตนุตินะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดต้นสนนะสระต้นสนนะคะ งวดที่แล้วนั้นเข้าไหมนะคะต้องบอกว่าอ่าเข้าที่แนวทางที่เป็นเลขเด่นเก้ากับห้านะคะอ่าวิ่งรูดเก้า ห้าก็รวยกันไปเลยนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มานะแนวทางก็ให้อ่าที่เป็นเลขเด่นบนล่างที่ห้ากับ อ่าเลขเด่นบนที่ห้า กับแปด นะคะแล้วก็เด่นตะเด่นอ่าล่างที่สามเนาะเอาเอาจริงๆเอาดีๆ <laughs> เด่น บนห้ากับแปดเนาะแล้วก็เด่นล่างที่สามนะคะสองตัวสามตัวเน้นที่สาม สาม สอง ห้า ห้า แปด ห้า แปด ห้า สาม สาม หก สาม สองแล้วก็สาม สามนะใครชอบก็จัดไปนะคะแอดต้นสน ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอ่าคุณหญิงงามใจนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาให้วิ่งที่หกนะคะสองตัวเน้นที่แปด สาม หก สาม หก แปด หก ห้า แปด ห้า ห้า สามนะสามตัวให้ให้มานะคะก็จะมีสาม หก แปด สาม หก ห้า สาม อืมเออสาม แปด ห้าแล้วก็แปด หก ห้าเม็ดเดียวสองตัวนะคะเม็ดเดียวนะคือหก ห้านะคะ ให้สามตัวมาด้วยนะคะเน้นๆที่สาม หก ห้าแล้วก็อ่าอ่าแปด หก ห้านะคะวันนี้จะเข้าหรือเปล่าร่วมกันนะมาที่พี่จุกนะพี่จุกนะสำหรับที่แล้วแอดไม่ลงให้นะคะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ งวดไหนได้มาก็ลงให้นะคะเขาบอกว่าเป็นงวดวันที่สามสิบธันวาคมใช่ไหมคะเป็นงวดวันที่สองนั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาแค่อ่า เลื่อนเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาเด่นที่แปดนะสองตัวเน้นที่แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้าแล้วก็แปด เจ็ด สามตัวก็ควรเอานะคะอ่าดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมพี่จุกนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของอ่า ใครนี่แอดหนุ่มนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดหนุ่มให้มาเด่นที่เก้า สองตัวและสามตัวก็จะเน้นที่หก เก้า สาม เก้า สาม เก้า หก สาม หกนะคะก็กลับให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ระวังกับระวังกับหัวด้วยนะ มาที่แนวทางของแอดไพเมงรายนะคะเจ้านี้ไม่ได้ลงข้อมูลมาหลายงวดเนาะแอดได้มาแบ่งปันอยู่ประมาณสามฉบับสำหรับ อี พี นี้นะคะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแนวทาง ชุดอะไรนี่ ไม่ได้บอกว่าเป็นแนวทาง โอ้เป็นแนวทางบนนะคะ ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะ ถ้ากลับถือว่าผิดสูตรนะคะ ตามนี้นะคะ นี่ นะฉบับแรกเนาะ แล้วก็ฝั่งของมือก็ฉบับที่สองเป็นชุดครบส่งตัวบนนะคะ ให้มาตามนี้เลย เน้นๆที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งหก ถ้าวินเอาก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะคะ ก็วินเอาถ้าเราไม่ชอบที่ที่เน้นให้นะคะ แล้วก็ฉบับที่สามเลย เป็นชุดส่งตัวล่าง หก ชุดตรงนะคะ หก ชุดตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงคือผิดใช่ไหมอืม ก็มาดูกันนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าได้ปลาแอบไพเวงรายนะคะ มาที่แนวทางของท่านไหน แอดกล้องนะ แอดกล้องแอดว่าแอดจะแอดลงให้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าแอด แอดหาไม่เจอ <laughs> สำหรับในงวดที่แล้วนั้นนะคะ ต้องบอกว่าไม่เข้าหลุดไปใช่ไหมนะคะ ในงวดนี้นะคะให้มาให้แนวทางสามตัวบนนะคะ คือ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหก แล้วก็ หนึ่งสามเจ็ด ส่วนแนวทางสองตัวบนก็จะมี สามศูนย์ สามห้า สามหก และ สามเจ็ด แล้วก็ในทางล่างนะคะ หกศูนย์ หกสาม หกห้า และ หกเจ็ด นั่นเองนะ ต้องบอกว่าเจ้านี้ให้วิ่งบนที่สามและวิ่งล่างหก ใครชอบก็ลองดูนะคะ แอดกล้องนะ เจ้านี้ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยนะ แต่ก็หลุดหลุดบ้างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดมาลีซึ่งเป็นแนวทางล่างนะ ให้มาคือ ห้าสี่ ห้าแปด แปดสอง แล้วก็ แปดสี่ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นทางของแอดคมเพิ่มเติมมาสองฉบับนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นชุดเต็มบนนะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นชุดตัดเน้นเน้นบนนะคะ อืม แคปไปทั้งสองฉบับเลยนะคะ แคปไปทั้งสองฉบับเลยนะ อืม แคปไปเด้อนะคะสำหรับแอดคมก็ลงให้ไปหลายฉบับแล้วมากๆเลย หลายฉบับมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในทางเลขวิ่งเลขเด่นเลขติดบนติดล่างอะไรประมาณนี้นะคะ หลายฉบับนะ มาที่แอดชัยกูลแอดได้มาเป็นในทางล่างนะคะ ให้มาคือ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดสี่ แปดสี่ และก็เก้าสี่นั่นเองนะ มาที่แนวทางของท่านนี้เลย อ่ะไม่ไปล่ะ อ้าวทำไมไม่ไป ค้างแล้ว <laughs> เพิ่มเติมเป็นแนวทางของแอดมิดนะคะ ฝั่งซ้ายมือไปชุดเต็มสามตัวนะ ชุดเต็มสามตัวตรงโต๊ดนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นสรุปสองตัวบนนะคะ อ๋อ สรุปสองตัวบนที่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะ อืม ใครชอบแอดมิดก็หลุด เออก็หลุดไปสัน <laughs> ก็ อืม ลองดูนะคะ อ่า แคปหน้าจอกันไปเลย มาที่แนวทางของแอดทีมยูซีหรือคุณธวัชชัยนะคะที่แล้วนั้นไม่เข้าใช่ไหม ในงวดนี้นะคะให้มาก็ อืม ตัวเลขสวยนะ แต่ว่าอ่านยากนิดนึงนะคะ อ่างวดนี้เนี่ยให้ในทางบนนะคะรูดที่เจ็ดกับแปดนะ สามตัวและสองตัวเน้นที่ขีดเส้นใต้นะคะแล้วก็ในทางล่างเนี่ยให้รูดที่เจ็ดกับแปดเหมือนกันนะคะสองตัวเน้นที่เจ็ด แปด เจ็ด ห้า แปด สี่แล้วก็แปด ห้านั่นเองนะคะ งวดนี้ให้ดับบนที่สองและดับล่างที่เก้านะคะอ่าจะเป็นยังไงจะผ่านไหมเราก็ลุ้นกันนะคะ สำหรับเลขดับแล้วก็ชุดสองตัวสามตัวนะ ต่อไปนะคะเป็นแนวทางของเลขดับเริ่มที่แนวทางเลขดับของแอดระเด่นนะคะอ่าซึ่งฉบับแรกก็จะเป็นดับล่างนะคะ ที่แล้วให้ดับล่างที่สี่ผ่านไหม ผ่านนะออกห้าสองนะคะในงวดนี้ให้มาดับล่างที่เลขสองนะคะจะผ่านอ่าอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะแล้วก็ฉบับที่สองเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่เป็นดับบนนะคะสำหรับที่แล้วให้มา คือสามผ่านไหมคะอ่าสามนะ ก็ผ่านนะคะในงวดนี้ให้มาดับบนที่สองนะจะเป็นงานจะผ่านไหม เราก็ลุ้นกันนะคะแล้วก็มาปิดท้ายที่แนวทางที่ ชื่อว่าเลขไม่น่ามาล่างแอดชนะพลนะคะมีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมานะคะ อ่าสำหรับงวดที่แล้วนั้นให้มาคือเลขสามผ่านไหม อ่าผ่านนะออกห้าสองนะสำหรับในงวดนี้นะคะงวดนี้นะงวดนี้นะคะนี่เห็นไหมเลขสี่นะคะอ่าลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะผ่านอ่าอีกหรือเปล่าท่านที่รอนะคะลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ดของงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะท่านใดที่ดูชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเจออ่าจนกว่าอ่าแอดจะ ชีวิตจะหาไม่ไหม <laughs> ก็จะลงให้เรื่อยๆกันไปนะคะเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับคนไหนนะคะแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะที่ ชอบเสี่ยงโชคนะคะอ่าค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ